I love math.
สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนครับ วันนี้นะครับรายการ I Love Math by ครูโจเป็น อี พี ที่ สิบหก แล้วครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนบทที่หนึ่งนะครับ เรื่องเศษส่วน เรื่องย่อยวันนี้ก็คือที่ครูจะสอนก็คือการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนั่นเองนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะก่อนจะไปการหารจำนวนนับกับเศษส่วนใช่ไหมครับ เราจะมาทบทวนส่วนกลับของเศษส่วนกันก่อนนะครับ อ่าตัวแรกนะครับ เศษสองส่วนแปดนะครับ ส่วนกลับก็คือการสลับที่กันระหว่างเศษกับส่วนใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นเศษส่วนปกติ เราก็กลับได้เลยใช่ไหมครับ ส่วนกลับก็คืออะไรนั่นเองข้อนี้ ง่ายๆเลย ส่วนกลับก็คือ ส่วนกลับนะลูกนะ ก็คือเศษแปดส่วนสอง สลับที่กันนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เศษห้าส่วนเจ็ด ส่วนกลับคืออะไรครับ ส่วนกลับก็คือเศษเจ็ดส่วนห้านะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับมันเป็นจำนวนคละใช่ไหมครับ ถ้าเป็นจำนวนคละเราจะต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกินก่อนนะครับ โดยการใช้สูตรล่างคูณซ้ายแล้วบวกบนนะครับ ห้าคูณสองเป็นสิบ แล้วอย่าลืมบวกสามข้างบนด้วยเป็นสิบสาม เศษสิบสามส่วนห้า อันนี้คือเราเปลี่ยนล่างมันนะ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนกลับคืออะไรลูก ส่วนกลับเราก็จะกลายเป็นเศษ ห้าส่วนสิบสามแทนนะครับ โอเคไหม มีนักเรียนหลายๆคนยังสับสนอยู่เนาะ บางคนทำอย่างนี้ลูก สอง ยังเขียนเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วเอาห้าไว้ข้างบน เอาสามไว้ข้างล่าง อันนี้ผิดนะ อ่า เราจะต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกินก่อนแล้วค่อยมากลับนะครับผม อ่า ไปดูอีกตัวอย่าง นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับคุณครูจะมีโจทย์ปัญหามาให้กับนักเรียนนะครับ เรามาอ่านพร้อมกันนะ ฝนมีขนมกล้วยสามถาดนะครับ แบ่งเป็นชิ้น ชิ้นละเศษหนึ่งส่วนสองของถาดจะได้กี่ชิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ การแบ่งนะครับ การแบ่งที่เราเรียนมาหลายๆปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ การแบ่งก็คือการหารนั่นเองนะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ก็คือสามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์นะครับ อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะยกรูปภาพมาให้ดูนะ อ่ะ ตอนนี้นะครับคุณครูมีขนมกล้วยถาดที่หนึ่ง ถาดที่สองและถาดที่สาม ทั้งสามทั้งสามถาดเนี้ยมันมีขนาดเท่ากันนะครับครูจะแบ่งเป็นชิ้นละเศษหนึ่งส่วนสองของถาดคำว่าเศษหนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ อ่าครูก็จะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง อ่า เหมือนรูปทางด้านขวาตรงนี้นะครับเขาจะใช้การแบ่งครึ่งนะครับเอาแต่ละถาดมาแบ่งครึ่ง แสดงว่าฝนแบ่งขนมกล้วยได้กี่ชิ้นนะครับหนึ่งถาดเราตัดครึ่งปุ๊บอ่านี้ชิ้นที่หนึ่งอันนี้ชิ้นที่สองอันนี้ชิ้นที่สามสี่ ห้าและหก สรุปคือฝนได้ขนมกล้วยนะครับ หกชิ้นนะครับผม อ่าอันนี้คือถ้าเราใช้รูปภาพนะเราก็จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นแต่ว่าวันนี้นะครับคุณครูจะไม่ให้นักเรียนทำด้วยรูปภาพอย่างเดียวเท่านั้นคุณครูจะสอนวิธีทำด้วยนะครับว่าเราสามารถตั้งหารจำนวนนับกับเศษส่วนได้อย่างไรนะครับ ไปดูตัวอย่างแรกนะ เราจะใช้ความรู้เกี่ยวกับส่วนกลับนะครับ ส่วนกลับมาช่วยในการหารนะครับผมโอเคไหมครับ เมื่อไหร่ที่นักเรียนเห็นในการหารเศษส่วนนะครับในการหารเศษส่วนตรงนี้นะครับ ด้านหลังเครื่องหมายหารตรงนี้นะครับเราจะกลับให้กลายเป็นส่วนกลับทันทีนะครับ ถ้านักเรียนเห็นเครื่องหมายหารเมื่อไหร่นะครับ ในเรื่องเศษส่วนนะถ้านักเรียนเห็นเครื่องหมายหารเมื่อไหร่แล้วมีเศษส่วนอยู่ในโจทย์ให้นักเรียนดูตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารนะครับให้เรา กลับเป็นส่วนกลับตอนนี้ข้างหลังเครื่องหมายหารก็คือเศษหกส่วนสิบเอ็ดคุณครูจะกลับกลายเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนหกนะครับ อ่ะวิธีการท่องนะเดี๋ยวคุณจะพาพาท่องนะลูกนะวิธีทำนะครับเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนหาร เป็นคูณนะครับ แล้วกลับเศษเป็นส่วนนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วค่อยกลับเศษเป็นส่วนนะครับอ่ะโจทย์ของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับกลายเป็น เศษสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดเฉยๆคือสิบเอ็ดส่วนหนึ่งนะอ่าสิบเอ็ดเฉยๆคือสิบเอ็ดส่วนหนึ่งนะครับ อ่าเราจะเปลี่ยนหารให้เป็นคูณนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ เปลี่ยนอย่างเดียวไม่ได้นักเรียนจะต้องกลับเศษเป็นส่วนของตัวหลังด้วยนะครับจากหกส่วนสิบเอ็ดเรารู้แล้วว่าส่วนกลับคือสิบเอ็ดส่วนหกเราก็จะเปลี่ยนมันกลายเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนหกนั่นเองนะครับ อ่ะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ แล้วข้างหลังเครื่องหมายหารให้เราสลับที่กันพูดง่ายๆก็คือกลับเศษเป็นส่วนนะครับ อ่ะ เราก็คูณเข้าไปเลยลูก สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด นะครับ ข้างบนคูณกันนะ ข้างล่างก็คือ หนึ่ง คูณ หก นั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนด้วย หก นะครับ อ่ะ ยังเป็นเศษเกินอยู่ เราจะต้องทำให้กลายเป็นจำนวนคละนะครับ โดยการท่องสูตรคูณ หรือตั้งหารก็ได้ เอาข้างบนไว้ด้านในตัวหาร เอาเป็นตัวตั้งขออภัยนะ ข้างบนคือตัวตั้ง ข้างล่างคือตัวหารนะ หกอะไรได้ สิบสอง หก สอง สิบสอง นะครับ ลบกันเหลือ ศูนย์ ดึง หนึ่ง ลงมา หก อะไรได้ หนึ่ง ไม่มีใส่ ศูนย์ นะครับ เป็นเท่าไหร่ลูก หก ศูนย์ เป็น ศูนย์ ลบเหลือเศษ หนึ่ง นะครับ หก คูณ ยี่สิบ นั่นเองนะ สรุปก็คือ หก คูณ ยี่สิบ นะครับ หก คูณ ยี่สิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเหลือเศษ หนึ่ง เศษ หนึ่ง จะไว้ข้างบน แล้วก็เลข หก ไว้ข้างล่าง ข้อนี้เราจะตอบ ยี่สิบ เศษ หนึ่ง ส่วน หก นั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองนะครับ อ่ะ จงแสดงวิธีทำนะ ข้อที่สองนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณนะครับ แล้วตัวด้านหลังเครื่องหมายหารตรงนี้เราจะสลับนะครับ กลับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็คือส่วนกลับนั่นแหละเนาะ กลายเป็นเศษ สิบสอง ส่วน สิบ นะครับ อ่า ยี่สิบห้า เฉยๆนะครับ จำนวนนับทุกจำนวนนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่ง นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ จำนวนนับทุกจำนวนจะมี หนึ่ง ซ่อนอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะจับตัวเศษด้านบนคูณกันก็คือ ยี่สิบห้า คูณกับ สิบสอง แล้วก็ด้านล่างเหลือ หนึ่ง คูณ สิบ นะครับ เสร็จแล้วคุณครูเห็นว่าเลขมันสามารถตัดทอนได้นะครับ ก็คือใช้แม่ห้าตัดนะครับ ห้าอะไรได้ สิบ ห้า สอง สิบ นะครับ ห้าอะไรได้ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ อ่า โจทย์เราจะเปลี่ยนไปกลายเป็นอะไร กลายเป็น ห้า คูณ สิบสอง เนาะ ส่วนด้วยนะครับ หนึ่ง คูณ สอง อ่ะ ยังตัดได้อีกนะครับ ใช้แม่สองตัด สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง นะครับ อ่ะ โจทย์เราก็จะเปลี่ยนไปอีกแล้ว กลายเป็น ห้า คูณ หก ด้านบนนะ ตัวเศษนะครับ ข้างล่างเหลืออะไรลูก หนึ่ง คูณ หนึ่ง นะครับ อ่า ตอบเท่าไหร่ลูก ห้า คูณ หก ได้เท่ากับ สามสิบ เนาะ ข้างล่างนะครับ ส่วนด้วย หนึ่ง ถ้าด้านล่างตัวส่วนเป็นเลข หนึ่ง เราจะไม่เขียน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบอะไรเลยลูก เราจะไม่เขียนส่วน หนึ่ง เราจะเขียนแค่ข้างบนคือเลข สามสิบ เฉยๆ ไม่ต้องเขียนตัวส่วนข้างล่าง ข้อนี้ตอบ สามสิบ นั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างข้อที่สามกันเลยนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ กลายเป็น สิบหก เป็นจำนวนนับ เราจะเปลี่ยนเป็นเศษ สิบหก ส่วน หนึ่ง นะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ ตัวที่อยู่ข้างหลังให้กลายเป็นส่วนกลับนะครับ กลายเป็นเศษ เก้า ส่วน แปด นะครับ เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนหารเป็นคูณปุ๊บข้างหลังเครื่องหมายหารเราจะเปลี่ยนกลายเป็นส่วนกลับนั่นเองนะครับเสร็จแล้วเราจะมาตัดทอนนะ คุณครูเห็นว่าแปดกับสิบหกใช้แม่แปดตัดได้นะครับแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้โจทย์ของเราจะเปลี่ยนไปกลายเป็นด้านบนจะเหลือสองคูณเก้านะครับ ข้างล่างเหลือหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ สองคูณเก้าได้เท่าไหร่ลูกสองคูณเก้าได้สิบแปดข้างล่างหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับเศษสิบแปดส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งทุกครั้งคุณครูแนะนำว่าไม่ให้ไม่ต้องเขียนตัวส่วนเนาะตอบอะไรได้เลยตอบสิบแปดได้เลยนะครับอันนี้คือคำตอบนะครับตอบสิบแปดนั่นเองข้อนี้นะครับ ไปดูข้อที่สี่กันนะครับ อ่ะขั้นแรกเราก็จะมาเขียน ตัวจำนวนนับให้กลายเป็น เศษสิบแปดส่วนหนึ่งเนาะจำนวนนับทุกจำนวนมีส่วนหนึ่งซ่อนอยู่นะครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารตรงนี้เป็นเครื่องหมายคูณนะครับตัวที่อยู่ตามหลังเครื่องหมายหารกลายเป็นส่วนกลับก็คือกลับเศษเป็นส่วนเอาสิบหกมาไว้ข้างบนเอาสิบสองไปไว้ข้างล่างนะครับ อ่ะ และคุณครูก็จะมาตัดทอนนั่นเองนะครับ ใช้แม่หกตัดได้นะครับหกอะไรได้สิบสอง หก สอง สิบสอง หกอะไรได้สิบแปด หก สาม สิบแปดนะครับตอนนี้โจทย์เราจะเปลี่ยนไปนะครับด้านบนจะเหลืออะไรสามคูณกับสิบหกนะครับด้านล่างจะเหลืออยู่ หนึ่งคูณสองนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วคุณครูเห็นว่ายังตัดได้อีกใช้แม่สองตัดสอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหกนะครับ โจทย์เราจะเปลี่ยนไปกลายเป็นอะไรข้างบนจะเหลือสามคูณแปดตัวเศษนะข้างล่างตัวส่วนจะเหลือหนึ่งคูณหนึ่งครับ อ่ะสาม แปด สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ส่วนหนึ่งตอบอะไรได้เลยลูกตอบยี่สิบสี่เฉยๆนะครับถ้าส่วนเป็นหนึ่งนะข้างล่างเป็นหนึ่งตอบด้านบนเฉยๆได้เลยนะครับอันนี้คือคำตอบ ตอบยี่สิบสี่นั่นเองข้อนี้นะครับ ไปดูตัวอย่างที่ห้านะครับ อ่าจงแสดงวิธีทำนะ เหมือนเดิมทุกครั้งเลยคุณครูจะเปลี่ยนจำนวนนับให้กลายเป็นเศษสิบส่วนหนึ่งก่อน เสร็จแล้วครูจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารตรงนี้เป็นคูณ และเลขเศษส่วนที่ตามหลัง ครูจะกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองก็คือส่วนกลับนะเอาเจ็ดไว้ข้างบนแทนเอาหกมาไว้ข้างล่างสลับที่กันนะครับ และจะตัดทอนนะครับใช้แม่สามเอ้ยใช้แม่สองตัดนะครับสองอะไรได้หก สอง สาม หก สองอะไรได้สิบ สอง ห้า สิบนะครับตอนนี้โจทย์เราจะเปลี่ยนไปนะครับกลายเป็นข้างบนนะครับจะเหลือห้าคูณเจ็ดตัวเศษนะข้างบน ข้างล่างตัวส่วนจะเหลือหนึ่งคูณสาม สามตัดห้ากับเจ็ดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็คูณเข้าไปเลยนะห้าคูณเจ็ดข้างบนนะได้สามสิบห้านะครับข้างล่างนะครับหนึ่งคูณสามก็ได้สามนะครับตอนนี้มันเป็น เศษเกินนะครับเราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับสามอะไรได้ใกล้เคียงกับสามสิบห้ามากที่สุดนะครับ สามคูณถ้าสามคูณสิบสองมันได้สามสิบหกมันเกินอันนี้จะใช้ไม่ได้ ต้องเป็นสามคูณสิบเอ็ดนะครับได้เท่ากับสามสิบสามถึงจะใช้ได้นะครับสามคูณอยู่กับสิบเอ็ดใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นแล้วจำนวนคลาสที่เราจะได้มันคือสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ แล้วสามสิบสามยังขาดเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็นสามสิบห้า สามสิบสามแล้วสามสิบสี่ สามสิบห้าขาดสองเนาะขาดสองก็คือด้านบนเป็นเลขสองส่วนข้างล่างจะเป็นเลขเดิมเสมอก็คือเลขสามนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบอะไรลูก ตอบเป็นจำนวนคลาสคือสิบเอ็ดเศษสองส่วนสามนั่นเองนะ และไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะครับหลังจากที่ทำตัวอย่างสุดท้ายให้กับนักเรียนดูแล้วนักเรียนก็สามารถไปทำการบ้านนะครับเองได้แล้วเนาะ โอเคไหมครับ อ่าข้อสุดท้ายครับจงแสดงวิธีทำนะครับ อ่าวิธีทำนะ ครูจะเปลี่ยนจำนวนนับข้างหน้าเลขสิบเอ็ดตรงนี้ให้กลายเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ เลขเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารให้เรากลับเศษเป็นส่วนเก้าไปอยู่ข้างบนห้าไปอยู่ข้างล่างแทนนะครับ อ่า และครูจะตัดทอนนะครับแต่ว่าห้าตัดเก้าก็ไม่ได้ห้าตัดสิบเอ็ดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วครูจะไม่ตัด ถ้าตัดไม่ได้ก็จะไม่ตัดครับเราก็จะได้เป็นสิบเอ็ดคูณเก้าที่อยู่ด้านบนตัวเศษ ตัวส่วนด้านล่างก็จะเหลือหนึ่งคูณห้านะครับ อ่ะ สิบเอ็ดคูณเก้าได้เก้าสิบเก้านะครับหนึ่งคูณห้าข้างล่างได้ห้านะครับ มันเป็นเศษเกินเนาะตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับ อ่ะเมื่อกี้คุณครูพาท่องสูตรคูณใช่ไหมต่อไปครูจะพาหารบ้างนะครับเอาเก้าสิบเก้าไว้ด้านในเป็นตัวตั้งแล้วก็เอาห้ามาเป็นตัวหารนะห้าอะไรได้เก้านะครับห้า หนึ่ง ห้า นะครับลบกันเหลือสี่ นะครับดึงเก้าลงมาห้าอะไรได้สี่สิบเก้านะครับ ห้า เก้า สี่สิบห้านั่นเองนะครับ ลบกันนะครับเหลือเศษสี่นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วด้านบน ตรงนี้นะครับเราจะมาเขียนที่เป็นจำนวนคละข้างหน้าตรงนี้เลขสิบเก้านะครับข้างล่างสุดตัวเศษนะครับคุณจะเขียนไว้ด้านบนนะครับเศษสี่ส่วนข้างล่างจะเป็นเลขเดิมเลยคือเลขห้าเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบอะไรนั่นเอง ตอบ สิบเก้าเศษสี่ส่วนห้านั่นเองนะครับ ก็ขอฝากนะครับเรื่องนะครับวันนี้นะครับที่ครูสอนคือจำนวนนับ การหารจำนวนนับกับเศษส่วนนั่นเองนะครับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน